เมื่อวานถือเป็นวันสำคัญนะครับของปวงชนชาวไทยนะครับในการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นวันปิยมหาราชนั่นเองนะครับหลายจังหวัดมีการจัดกิจกรรมในการทั้งทำพิธีทำบุญและก็มีการวางพวงมาลาเช่นเดียวกันนะครับเราจะไปเริ่มกิจกรรมในส่วนของจังหวัดต่างๆทั่วประเทศจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลและพิธีวางพวงมาลาราชสดุดีรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันปิยมหาราชครับ เริ่มต้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับนายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับได้นำตุลาการข้าราชการทหารตำรวจชมรมแม่บ้านมหาดไทยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและประกอบพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหารเพื่อเป็นการแสดงความรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ